สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้ผมเลยซื้อท่อมาเพิ่มนะครับอันนี้ท่อ หกสิบเซนนะครับ เนี่ยฝนตกอาจจะโปรยๆนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย ประมาณห้าท่อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอันนี้ท่อร้อยนะครับ เนี่ยซื้อมาหกนะครับหกท่อผมผมว่าจะทำบ่อ สามบ่อนะครับผมจะวางเป็นคู่นะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับผมวางแล้วนะครับ นะวางเป็นเรื่อยๆทำให้ให้ท่านดูนะครับ วิธีการทำนะครับเวลาน้ำเข้าน้ำออกน้ำทิ้งอะไรเนี่ยครับเนี่ยผมจะช่องต่อท่อเนาะยาวเป็นอีกท่อหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยผมวางดูก่อนนะครับ นี่ครับ ยาวไปนะครับได้นะเราดูได้สามบ่อนะครับ นะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผมวางท่อน้ำนะครับเนี่ยผมเอาปลั๊กอุดปิดไว้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อเนี่ยที่ผมเจาะเนี่ยเนี่ยท่อผม นะวางทะลุ นะครับ แล้วนะน้ำเปิดน้ำทิ้งกับน้ำล้นนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้อันนี้ปูกระเบื้องแล้วนะครับ นะปูกระเบื้องนะเพราะว่ากำลังผสมทำอยู่นะครับเพราะว่ามันเนี่ย เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปูกระเบื้องแล้วครับเพราะว่ามัน มันยังใหม่ๆอยู่นะครับเริ่มทำวันนี้เนี่ยครับหลังจากทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับให้ชัดๆนะครับ อันนี้ ก๊อกน้ำนะครับสี่หุ่นนะครับเนี่ยเปิดปลั๊กอุดออกนะครับเปิดปลั๊กอุดแล้วก็ใส่เลยครับเพื่อเติมน้ำเติมอะไรนะครับ เนี่ยนะอันนี้นะข้างในนะข้างในบ่อนะครับ อันนี้ท่อสองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับทะลุไปนะครับ นะทะลุมาแล้วก็ผสมปูนผสมอะไรล้อมรอบหมด อันนี้น้ำล้นนะครับนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยเปิดน้ำถ่ายน้ำนะนิ้วครึ่งเนี่ยผมว่าจะตัดออกให้มันต่ำนะครับอันนี้กันน้ำล้นนะครับ เลือกเอานะจะเอาสูงแค่ไหนรับน้ำแค่ไหนเลือกเอานะครับ เนี่ยเวลาตัดแล้วผมก็เนี่ยผมก็สอดตั้งไว้นะเพื่อมีรูรูเดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับ เนี่ยปูนยังไม่ยังยังไม่แห้งนะครับรอมันแห้งนิดหนึ่งผมก็ใส่ต้นกล้วยแล้วก็เปิดน้ำแช่ไว้นะครับ เนี่ยครับ ยาเป็นคู่แล้วได้สามบ่อนะครับ มันจะวางเป็นคู่เออท่านถ้าท่านไหนจะทำบ่อเดียวก็ทำก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยที่ผมทำเป็นคู่เพราะอันนี้อันนี้บอลวาล์วนิ้วครึ่งนะครับ ผมว่าจะขุดร่องนะครับ ให้น้ำไหลเข้าไปนะครับ นี่ครับ เราได้ทำให้ให้ดูนะครับเพื่อจะได้เลี้ยงเพื่อให้ท่าน ได้เห็นนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ นะครับเพราะว่าจะได้ท่านทำตามได้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้นะเลยเลยผมทำแบบนี้เพราะอะไรผมวางเป็นคู่เหมือนเหมือนเราได้บ่อหนึ่งคูณสองนะครับ นะทะลุไปบ่อหนึ่งครับ เลยเลยอาจจะกว้างหน่อยครับเพราะจากเดิมทีผมทำบ่อวงบ่อเดียวมันอาจจะแคบไปนิดหนึ่ง นี่ครับอันนี้ก็ผม ใส่หยวกกล้วยแล้วก็เปิดน้ำนะครับเติมน้ำนะครับ นี่ครับเปิดน้ำแช่ทิ้งไว้แล้วพอปูนเริ่มแห้งแล้วครับ ต้องใส่ก่อนนะครับ นะครับ น้ำเนี่ยผมก็ผมอาจจะใส่ไม่เยอะนะครับใส่ขอให้มันท่วมปูนปูนใหม่ๆนะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะดีแล้วผมมีช่วงมีเวลาได้ได้ทำ รูปแบบบ่อให้ท่านดูด้วยนะเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวทำเป็นคู่เลยครับ นะ นะโอเคเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารลูกปลาไหลแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ่อที่ทำใหม่ติดกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารปลาไหลนะครับอันนี้อันนี้อาหารกบนะครับ น้ำเนี่ยก็ตั้งน้ำกินนะครับน้ำดื่มน้ำผลน้ำอะไรก็ได้ต้องน้ำสะอาดนะครับ เนี่ยผมก็เทเข้าไปนะครับ ก็จะให้อาหารกบอาหารกบนี่ก็บางยี่ห้อก็เล็ก ก็มีบางยี่ห้อก็เม็ดใหญ่นะครับทำเม็ดเล็ก แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อันนี้นี่เล็กสุดนะครับ <coughs> ครับขออภัยนะครับ เนี่ยครับ ผมมาเลย แต่ต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ให้ได้เลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาย้อนดูบ่อปูนนะครับ นี่ครับนะเปิดดู นะครับประมาณนี้เปิดน้ำอยู่นะครับ ถ้าท่านจะทำตามทำได้เลยนะครับ เนี่ยผมทำตาม ความคิดของผมนะเพื่อจะได้บ่อกว้างๆหน่อยนะครับเนี่ยนะครับบ่อปลาไหลนะครับลูกปลาไหลเนี่ยครับที่ให้ไปตะกี้เองครับ เนี่ยอาหารเริ่มหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อ่าโอเคเลยครับ ว่ามีตายไหมมีครับเหมือนอย่างที่บอกนะครับมีตายนะครับเพราะอาหารไม่ย่อยนะครับ เนี่ยมันใกล้ๆกันนะเนี่ยครับ อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับวางเป็นคู่นะครับ อ่ะได้แล้วนะครับมันท่วมปูนครับเดี๋ยวปิดน้ำนะครับ อ่าปิดน้ำแล้ววันหลังแล้วค่อยเติมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะนะครับปิดน้ำก่อนนะครับ นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่าโอเคละ นะ นะโอเคเลยนะครับ นะ นะเลยนะครับประวัติเอาเอาไปดูบอ บอปูนะครับเล็กสุดนะครับเนี่ยผมว่าจะเพาะเอาลูกนะครับ วันนี้เดือนกรกฎาคมสิงหากันยายังมีโอกาสสามเดือนนะครับ เนี่ยครับผมจะวางแนวก่อนนะเดี๋ยวผมจะผสมปูนเทพื้นนะครับ เนี่ยผมว่าจะลองเพาะดูนะครับ ไอ้ถังถังห้าถังที่ที่ที่ว่ามีมีฝาชีครอบข้างบนนะครับผมจะลองไปตั้งดูนะครับเนี่ยใต้ต้นไม้นะครับ นะครับใต้ต้นต้นไม้สักนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ห้าบ่อนะครับลองดูนะครับ เหมือนเหมือนทำแบบบ่อจิ๋วนะครับเนี่ยครับผมเทพื้น เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ ต้นกล้วยแล้วก็เติมน้ำนิดหนึ่งแช่ทิ้งไว้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เลยเลยลองเพาะดูบ่อจิ๋วนะครับ หกสิบเซนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำบ่อนี้แหละวิธีเลือกปลาไหลนะครับผมกะว่าจะปล่อยบ่อละสามตัวนะครับ นะรอให้รอหมักหยกกล้วยอันนี้อันนี้น้ำล้นนะครับท่อสี่หุ่นนะครับอันนี้น้ำล้นนะครับ นะลองดูนะครับ ผมจะได้เดี๋ยวผมจะเลือกปลาไหลให้ท่านดูด้วยนะวิธีปล่อยเพาะนะครับคลิปหน้านะครับให้เจอกันนะครับเพราะว่านี้ผมหมักหยวกกล้วยไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันรอทำให้ความจืดของบ่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมทำในน้ำล้นเนี่ยเวลาฝนตกแล้วจะได้ น้ำจะไม่เต็มบ่อนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ